ลิ้นติดโปรแฟร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่กรณ์ข่าวสามสีค่ะ เราสามคนนะคะอยู่ในงานลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์ 1-7 สิงหาคมนี้นะคะ ชั้น 1 เซ็นทรัล เวสต์เกต ห้ามพลาดเลย งานดีๆ ก็ต้องมีของดีของอร่อยอย่างนี้
มีแค่ 7 วันนะคะ และนี่คือหนึ่งในอาหารกว่าพันเมนูที่งานลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ คุณท็อปคะอันนี้คืออะไรรู้ไหมคะรัชฎาลุยสวน
นี่
ใครที่ชอบกินเกี่ยวกับเมนูสุขภาพต้องมาอันนี้เพราะกินผักเยอะๆได้เลยนะคะ ที่เด็ดของที่ร้านนี้นะคะ คือไส้เนี่ยนี่อยู่นี่ค่ะ ไส้จะแน่นนะคะ เต็มคำเต็มปากเลยค่ะ
เป็นเมี่ยงปลาทูและความไรซ์เบอร์รี่ของเขาเนี่ยมันจะทำให้ดูเป็นสีแบบว่าออกม่วงๆอย่างนี้นะ อร่อยมาก กินแล้วสดชื่น
ทานคู่กับน้ำจิ้ม3รสกลมกล่อมเลย ใช้มะนาวเนี่ยแท้ๆเลยนะคะ จากสวนสมัยทุกวัน และนี่ก็คือหนึ่งในเมนูกว่าพันชนิดที่ลิ้นติดโปรแฟร์ที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ
ต้องขอบนะขอบคุณนะว่า
มาต่อที่เมนูต่อไปค่ะ มาเลยค่ะ
ไปนะลูก
ร้านนี้เจ้าของร้านบอกไม่ต้องมาเพราะว่าของอร่อยอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือปั้นขลิบอบจิวแอนด์เจนทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
เนี่ยบางคนบอกเฮ้ยทำไมสีมันเป็นแบบนี้นี่
อ๋อเป็นแป้งเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แป้งมันจะบางมากไส้นี่เยอะมากไม่มีน้ำมันทานแล้วไม่อ้วนอันนี้อะไรคุณท็อป
อันนี้คองแคงค่ะ อันนี้กรอบเค็มค่ะอันนี้ที่คุณถือเรื่องกรอบเค็มอันนี้คองแคง เนี่ย
คุณลองดูโอ้โหกรอบอร่อยฟันไม่แตก
ทำอร่อยแป้งดี
แป้งดี
คือแป้งเนี่ยรู้เลยว่าสัดส่วนในการผสมแป้งเนี่ยไม่เหนียวแน่นเกินไปเพราะฉะนั้นเวลากัดมันจะไม่แบบแข็งแป้งนี่กรอบนุ่มนะ
นี่อ่ะโอ้โหเป็นไงรสชาติอ๋อ
แต่ร้านนี้ ติดใจ
นี่คือปั้นขลิบอบจิวแอนด์เจนนะคะเป็นหนึ่งในเมนูกว่าพันเมนูนะคะที่งานลิ้นติดโปรแฟร์ 1-7 สิงหาคมนี้เพียงแค่ 7 วันเท่านั้นเองนะคะที่ชั้น 1 เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ
อยู่ๆ drop ตลอดเลยอ่ะ
อ่ะ อร่อยไหมนะคะ
อร่อยมากค่ะ
แล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ